Audio Jungle.
ที่หอประชุมศูนย์ราชการจังหวัดเพชรบูรณ์นายกฤษคงเมืองรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานพิธีงานมหกรรมกองทุนแม่ของแผ่นดินจังหวัดเพชรบูรณ์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด พร้อมเป็นประธานเปิดกรวยดอกไม้ธูปเทียนถวายราชสักการะและอัญเชิญเงินพระราชทานขวัญถุงกองทุนแม่ของแผ่นดินวางบนพานเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่เก้าและประกอบพิธีทอดผ้าป่ากองทุนแม่ของแผ่นดินโดยมีนายประดิษฐ์หลวงจอกพัฒนาการจังหวัดเพชรบูรณ์กล่าวรายงานซึ่งการจัดงานมหกรรมกองทุนแม่ของแผ่นดินนั้นมีผู้นำหมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดินรับมอบเงินพระราชทานกองทุนแม่ของแผ่นดินเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์รวม สิบเอ็ด แห่งเพื่อความเป็นสิริมงคลและนำมาต่อยอดในการแก้ไขปัญหายาเสพติดในพื้นที่โดยมีหัวหน้าส่วนราชการและคณะกรรมการกองทุนแม่ของแผ่นดินเข้าร่วมงานกว่า หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบ คนสำหรับทั้ง สิบเอ็ด หมู่บ้านที่ได้รับพระราชทานกองทุนแม่ของแผ่นดินได้แก่บ้านนาเจริญตำบลนาป่าอำเภอเมืองเพชรบูรณ์บ้านเขาถ้ำพัฒนาตำบลซับพุทธาอำเภอชนแดนบ้านหัวนาขามตำบลห้วยไร่อำเภอหล่มสักบ้านวังแค่ตำบลหล่มเก่าอำเภอหล่มเก่าบ้านหนองกระทุ่มตำบลพุกขามอำเภอวิเชียรบุรีบ้านโคกสะอาดตำบลโคกสะอาดอำเภอศรีเทพบ้านท่าสวายตำบลท่าแดงอำเภอหนองไผ่บ้านราชเจริญตำบลกันจุอำเภอบึงสามพันบ้านห้วยหินลับตำบลวังกวางอำเภอน้ำหนาวบ้านวังแช่กรอยตำบลวังสารอำเภอวังโป่งและบ้านทุ่งสมอตำบลทุ่งสมออำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์
หก แปดบ้านราชเจริญหมู่ที่หกตำบลกันจุอำเภอบึงสามพัน ท่านผู้บริหารหัวหน้าส่วนราชการผู้แทนนะครับให้ตั้งแถวบริเวณด้านหลัง
นายกฤษคงเมืองรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ พร้อมด้วยปวงประสบนิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่า ปิติยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทผู้ทรงเป็นแม่ของแผ่นดินทรงห่วงใยอย่างลึกซึ้ง ถึงความทุกข์ของพระสงฆ์นิหาในแนวทางสันติวิธี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานกำลังใจและพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์เพื่อเป็นศูนย์รวมจิตใจของเหล่าประสบนิกรที่รวมกันอยู่ณที่นี้ถวายพระพรชัยมงคลดังต่อไปนี้ ข้าพุทธเจ้าทั้งหลาย
ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
ขอพระราชทานพระราชานุญาต
ขอพระราชทานพระราชานุสนองพระราชปณิธาน
ทำความดีปกป้องรักษาท้องถิ่นของตน
ทำความดีปกป้องรักษาท้องถิ่น เป็นถือว่าได้ รับการพิจารณาประเมินว่ามีผลการปฏิบัติงานที่
ที่หอประชุมวิทยาการอาชีพวิเชียรบุรีตำบลสระประดู่อำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์นายอรุณเมฆฉายนายอำเภอวิเชียรบุรีเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการสัมมนาการสร้างความรู้ความเข้าใจเพื่อสนับสนุนการปฏิบัติงานด้านการนำเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์มาใช้กับผู้กระทำความผิดให้กับภาคประชาชนระดับพื้นที่โดยมีนางสาวอรดีใจชื่นผู้อำนวยการสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดเพชรบูรณ์สาขาวิเชียรบุรีกล่าวรายงานวัตถุประสงค์ว่าเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมให้ภาคประชาชนได้มีบทบาท เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมให้ภาคประชาชนได้มีบทบาทในการนำเครื่องมือติดตามตัวอิเล็กทรอนิกส์มาใช้กับผู้กระทำผิดและเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมให้สำนักงานคุมประพฤติ และเพื่อ และเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมให้สำนักงานคุมประพฤติ และเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมให้สำนักงานคุมประพฤติจังหวัดเพชรบูรณ์สาขาวิเชียรบุรีดำเนินการจัดโครงการสัมมนา ดำเนินดำเนินการจัดโครงการสัมมนาสร้างความรู้ความเข้าใจเพื่อสนับสนุนการปฏิบัติงานด้านการนำเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์มาใช้ผู้กับ มาใช้กับผู้กระทำผิดให้กับภาคประชาชนระดับพื้นที่ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ซึ่งจะนำไปสู่การเพิ่มประสิทธิภาพของการปฏิบัติงานและเป็นการตอบสนองต่อภารกิจของกรมคุมประพฤติโดยมีผู้เข้าร่วมโครงการทั้งสิ้นจำนวน ห้าสิบ คนเป็นอาสาสมัครคุมประพฤติและภาคประชาชนในเขตพื้นที่อำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์โดยมีนางสาวเบญจมาศกองทรัพย์ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดวิเชียรบุรีและนางสาวชลดาอิ่มสวรรค์นิติการชำนาญการศาลจังหวัดวิเชียรบุรีเป็นวิทยากรบรรยายให้ความรู้ ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรประโยชน์ลิ้มสุขอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์พร้อมด้วยอาจารย์เดชาด้วงมากประธานคณะกรรมการควบคุมงานนายสหพันธ์อาวรเลขานุการคณะกรรมการควบคุมงานการก่อสร้างอาคารสถาบันวิจัยและพัฒนามหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ได้ตรวจดูความเรียบร้อยของการก่อสร้างอาคารสถาบันวิจัยและพัฒนาโดยมีนายสมพรพูลสวัสดิ์ผู้บริหารห้างส่วนจำกัดสมพรสเตเลสผู้รับเหมาก่อสร้างให้การต้อนรับและนำเยี่ยมชมอาคารซึ่งดำเนินการก่อสร้างแล้วเสร็จทางนี้ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรประโยชน์ลิ้มสุขอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์กล่าวว่าสถาบันวิจัยและพัฒนามีภารกิจในการสร้างและพัฒนานักวิจัยเพื่อพัฒนามหาวิทยาลัยและท้องถิ่นบริการงานวิจัยและงานบริการวิชาการแก่ท้องถิ่นสร้างเครือข่ายการวิจัยทั้งในและนอกมหาวิทยาลัยเผยแพร่งานวิจัยสู่สาธารณชนส่งเสริมการวิจัยแบบมีส่วนร่วมแก่ท้องถิ่นและสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติโดยที่สถาบันดังกล่าวจะมีบทบาทสำคัญในการที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์จะก้าวไปสู่มหาวิทยาลัยเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นซึ่งต้องอาศัยองค์ความรู้จากการที่คณาจารย์และนักศึกษาลงไปทำงานวิจัยในพื้นที่ในความรับผิดชอบคือจังหวัดเพชรบูรณ์และพิจิตรแล้วสถาบันวิจัยจะเป็นผู้บริหารควบคุมกำกับดูแลซึ่งเมื่อมีสถานที่ที่เป็นสัดส่วนในการให้บริการจะมีความคล่องตัวมากยิ่งขึ้นและสามารถส่งเสริมภารกิจของมหาวิทยาลัยให้บรรลุผลต่อไป
ก็จะเป็นอาคารของสถาบันวิจัยและพัฒนา ซึ่งเป็นพันธกิจหลักของมหาวิทยาลัย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง งานวิจัยเนี่ยในอนาคต ที่มหาวิทยาลัยเราจะเป็นมหาวิทยาลัยเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นเนี่ยนะครับ ต้องอาศัยองค์ความรู้ จากการที่คณาจารย์ นักศึกษา ลงไปทำวิจัยในพื้นที่ นะครับ แล้วสถาบันวิจัยจะเป็นผู้บริหารกำกับดูแลควบคุม คาดว่าเมื่อเรามี สถานที่ที่เป็นสัดส่วน ในการให้บริการท้องถิ่นให้บริการประชาชนในเรื่องการวิจัยจะมีความคล่องตัวมากยิ่งขึ้น แล้วก็ส่งเสริม พันธกิจ ของมหาวิทยาลัย ได้บรรลุผลครับ
ครับประชาชนจะสามารถเข้ามาใช้ประโยชน์ยังไงบ้างครับ
ประชาชน จะเข้ามาใช้ประโยชน์ในส่วนนี้ตั้งแต่เริ่มกระบวนการที่เราจะ ตั้ง หัวข้อวิจัย เพราะว่าเราจะต้องลงไปในพื้นที่ เพื่อที่จะไปดูว่าประชาชนเขามี ความเดือดร้อน ประชาชนเขาต้องการพัฒนา ในเรื่องชีวิตความเป็นอยู่ นะครับ ในเรื่องของการเกษตรนะครับ เรื่องของสิ่งแวดล้อม ในเรื่องของ การท่องเที่ยว นะครับ ซึ่งเราจะทำงานใน หลักการที่ว่าให้สอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาล ของจังหวัด แล้วก็เราจะเป็นตัวเชื่อมโยงนะครับ ระหว่าง ท้องถิ่นชาวบ้านกับรัฐบาล นะครับ ให้ได้ข้อมูลที่แท้จริง ครับสถาบันวิจัยเราก็จะ ทำงานในด้านนี้นะครับ ทั้งทั้งสองจังหวัด ทั้งจังหวัดเพชรบูรณ์และก็จังหวัดพิจิตรครับ
ดรเด่นณรงค์ธรรมานายกสมาคมกำนันผู้ใหญ่บ้านจังหวัดเพชรบูรณ์จัดประชุมประจำเดือนสมาคมครั้งที่ เก้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด โดยก่อนการประชุมมีการมอบเงินสวัสดิการสมาชิกสมาคมให้กับทายาทผู้ที่เสียชีวิตจำนวนสามราย สามอำเภอด้วยกันได้แก่อำเภอหนองไผ่อำเภอเมืองและอำเภอหล่มสักรายละ หนึ่งแสนแปดหมื่นสี่พันสองร้อยสามสิบ บาทรวมเป็นเงิน ห้าแสนห้าหมื่นสองพันหกร้อยเก้าสิบ บาทซึ่งในวันนี้เป็นการประชุมเพื่อเตรียมความพร้อมในการจัดประชุมใหญ่สามัญประจำปีของสมาคมในวันที่ สิบแปดและสิบเก้า ตุลาคม ในที่ประชุมมีการสรุปยอดจำนวนผู้เข้ารับการอบรมพัฒนาศักยภาพรุ่นที่ ห้า ของแต่ละอำเภอ การรายงานสถานการณ์ทางการเงินประจำเดือน การเตรียมความพร้อมในการจัดงานแสดงมุทิตาจิตแก่กำนันผู้ใหญ่บ้านที่เกษียณอายุราชการด้วย ที่ห้องประชุมขันตีชั้นสองศาลากลางจังหวัดเพชรบูรณ์นายวรพจน์แววสิงห์งามรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานการประชุมคณะอนุกรรมการหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ระดับจังหวัดโดยมีนายประดิษฐ์หลวงจอกพัฒนาการจังหวัดเพชรบูรณ์ในฐานะเลขานุการรายงานผลการดำเนินงานตามโครงการท่องเที่ยวชุมชนโอท็อปนวัดวิถีซึ่งมีการดำเนินการใน สามสิบเอ็ด หมู่บ้านงบประมาณ หกสิบสอง ล้านบาทและมีการพัฒนาผลิตภัณฑ์ชุมชนหมู่บ้านละ สิบ ผลิตภัณฑ์รวม สามร้อยสิบ ผลิตภัณฑ์และดำเนินการประกวดคัดเลือกชุมชนท่องเที่ยวโอท็อปนวัดวิถีระดับจังหวัด สอง หมู่บ้านคือบ้านท่ากกแกหมู่ที่สี่ตำบลตาลเดี่ยวอำเภอหล่มสักและบ้านเข็กน้อยหมู่ที่สี่ตำบลเข็กน้อยอำเภอเขาค้อโดยที่บ้านเข็กน้อยได้รับการคัดเลือกให้เป็นชุมชนท่องเที่ยวโอท็อปนวัดวิถีระดับต้นแบบและต้องมีการจัดกิจกรรมกระตุ้นรณรงค์นักท่องเที่ยวในรูปแบบของแรลลี่โอท็อปและกิจกรรมบล็อกเกอร์พาทัวร์ท่องเที่ยวโอท็อปนอกจากนี้มีการหารือแนวทางการคัดสรรสุดยอดหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีการรายงานผลการจำหน่ายสินค้าหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์โดยมียอดจำหน่ายมูลค่า หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสองล้านสามแสนหนึ่งหมื่นหกพันหกร้อยแปดสิบ บาทเพิ่มขึ้นร้อยละ ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดสอง รวมทั้งมีผู้ผลิตผู้ประกอบการชุมชนและผลิตภัณฑ์ใหม่ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่มีการลงทะเบียนเพิ่มขึ้นเป็น สองร้อยยี่สิบ กลุ่ม พร้อมกันนี้มีการตั้งเป้าหมายเพิ่มมูลค่าการจำหน่ายสินค้าหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่มูลค่า สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าล้านเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นสามร้อยสามสิบเก้า บาท หรือเพิ่มขึ้นร้อยละยี่สิบ ที่พุทธอุทยานเพชรปุระอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ ดร.เสกสรรนิยมเพ็ง นายกเทศมนตรีเมืองเพชรบูรณ์เป็นประธานจุดธูปเทียนในพิธีสมโภชองค์พระพุทธมหาธรรมราชาเฉลิมพระเกียรติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ครบรอบปีที่ เจ็ด เนื่องในวันคล้ายวันที่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเสด็จพระราชดำเนินประกอบพิธีเบิกเนตรองค์พระพุทธมหาธรรมราชาเฉลิมพระเกียรติเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ และพิธีพุทธาภิเษกเข็มกลัดพระพุทธมหาธรรมราชารุ่นรำถวายโดยมีพระธรรมวราลังการพระราชประยัติบัณฑิตเจ้าคณะจังหวัดเพชรบูรณ์ฝ่ายธรรมยุทธพระศรีพัชรดมเจ้าคณะจังหวัดเพชรบูรณ์พระครูเวรุคณารักษ์พระครูโพธิพัชรธรรมพระครูสุเมธพัชรพรวัดศรีเมืองหลวงปู่บุญช่วยฐานะธรรมโมวัดวังทองหลวงปู่บุญจันทร์ทิตะจาโรวัดซับน้อยและพระอธิการกองคำอติสุวโนวัดถ้ำผาพึ่งร่วมนั่งปรกอธิษฐานจิตสำหรับเข็มกลัดที่ระลึกพระพุทธมหาธรรมราชาแบ่งออกเป็นสองส่วน ส่วนแรกเป็นการจัดสร้างจำนวน สองพันห้าร้อย องค์ มูลค่าองค์ละ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท เพื่อมอบให้เป็นของที่ระลึกสำหรับผู้รำถวายพระพุทธมหาธรรมราชาในงานประเพณีอุ้มพระดำน้ำจังหวัดเพชรบูรณ์ในวันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ส่วนที่สองสำหรับผู้เช่าบูชา ซึ่งจะนำเงินเช่าบูชาทั้งหมดสมทบทุนพิธีรำถวายพระพุทธมหาธรรมราชาในงานประเพณีอุ้มพระดำน้ำจังหวัดเพชรบูรณ์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดสำหรับท่านที่สนใจสามารถขอเช่าบูชาได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป โดยติดต่อเช่าบูชาได้ที่โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง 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 สอง ห้า หก
อิมานิมยะ
การได้จุดเทียนชัยณโอกาสนี้
เอ ตัสสะอานุภาเวนัสสะธัมโม ตุตโร วโร สังโฆ มา ทภราโท
ต่อไปขอเรียนเชิญท่านนารามมีเดชประธานสภาเทศบาลเมืองเพชรบูรณ์ได้
มูลนิธิพุทธมหาธรรมราชาเฉลิมพระเกียรติประกอบพิธีให้ทางเทศบาลนะครับ
Aerox New Look สปอร์ตแรงเต็มสมรรถนะ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซี ที่สุดแห่งสปอร์ตออโตเมติก Yamaha Aerox
ตอนนี้เราก็มาถึงมณฑปหลวงพ่อบึงสัมพันธ์แล้วนะคะ
ครับ
เป็นสถานที่ที่แรกที่เราจะมาไหว้พระ
เป็นที่เคารพสักการะของประชาชนใน
ชาวอำเภอบึงสัมพันธ์
พื้นที่อำเภอบึงสัมพันธ์เลยใช่ไหมครับ
ค่ะ สวัสดีรู้ไหมคะว่าประวัติหลวงพ่อบึงสัมพันธ์ของเราเนี่ยค่ะ มีประวัติความเป็นมาอย่างไร
โอ้อยากทราบมากเลยครับเนี่ยเพราะว่าสังเกตจากองค์หลวงพ่อนี่มี เอ่อลักษณะที่สวยสดงดงามมากแล้วก็ ไม่รู้ว่าจะมีใครที่จะตอบคำถามเรื่องนี้ได้บ้าง
มีค่ะ พอดีว่าสุไปเห็นท่านกำนันค่ะ กำนันคะ
ครับผม
กำนันสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มีอะไรให้รับใช้ครับ <laughs> หืม
ค่ะ คือว่า สุกับสารวัตรเนี่ยค่ะมาไหว้หลวงพ่อบึงสัมพันธ์และทีนี้ก็อยากรู้ความเป็นมาของหลวงพ่อบึงสัมพันธ์เนี่ยค่ะ
อืม สมัยก่อนเนี่ย ก็จะมีชาวบ้าน จากหลายท้องที่นะครับมาหาปลากันนะครับแล้ววันหนึ่ง มีหญิงคนหนึ่งชื่อยายมอน
อืม
มาหาปลา วันนั้นมันเกิดเหตุอัศจรรย์ หายังไงก็ไม่ได้นะครับ สะดุดใจนะครับ ก็เว้ยมันเป็นอะไรอยู่ตรงนั้นนะครับ ก็เลยไปจุดธูป
อื
ไปบอกกล่าว
ม
หลังจากนั้นจึงค้นพบว่าเป็นพระพุทธรูปจมอยู่ใต้น้ำบึงสัมพันธ์แห่งนี้นะครับ
อืมเป็นเหตุการณ์ที่น่าอัศจรรย์นะครับแล้วก็เป็นความโชคดีของพี่น้องประชาชนอำเภอบึงสัมพันธ์เอ้คุณสุครับบรรยากาศที่เนี่ยดีมากเลยเราไม่อยากมาเที่ยวคนเดียวแล้วเราอยากจะเชิญชวนให้พี่น้องประชาชนคนอื่นเนี่ยเขาได้มีโอกาสมาชื่นชมบรรยากาศแล้วก็มานมัสการหลวงพ่อบึงสัมพันธ์ด้วย ผมว่าเดี๋ยวเราขอเรียนเชิญท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบึงสัมพันธ์ได้ ประชาสัมพันธ์แนะนำกับพี่น้องประชาชนได้มาเที่ยวที่นี่นะครับขอเรียนเชิญครับ
ค่ะก็จากที่น้องๆเห็นนะคะว่าเวลาเราเดินเข้ามานมัสการหลวงพ่อบึงสัมพันธ์เนี่ยสถานที่แห่งนี้นอกจากเป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติแล้วนะคะก็ยังเป็นที่ต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองนะคะอีกทั้งยังหลวงชื่อของหลวงพ่อบึงสัมพันธ์เนี่ยยังเป็นชื่อของอำเภอบึงสัมพันธ์ด้วยนะคะ
ครับ อืม อืม
เชิญชวนนะคะถ้าใครผ่านมาอำเภอบึงสัมพันธ์เชิญชวนมานมัสการหลวงพ่อบึงสัมพันธ์ท่านจะได้ความสุขทางใจกลับไป
ครับ อืม
ท่านจะได้ชื่นชมธรรมชาติและยังได้เห็นวิถีชีวิตของพี่น้องบึงสัมพันธ์ด้วยค่ะ
ครับ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่วัดเขาแหลมเจริญธรรมนะคะ
อืมครับ
ซึ่งวัดแห่งนี้นะคะจะมีจุดชมวิวสามารถมองเห็น บริเวณอำเภอบึงสัมพันธ์
อยู่ข้างบนนี้ใช่ไหมครับ
อยู่ข้างบนนี้เลยค่ะ เดินขึ้นไปไม่กี่ขั้นเองค่ะ
เฮ้ยครับ
<laughs> แล้วเราจะเห็นจุดชมวิวของอำเภอบึงสัมพันธ์ ไปเลยไหมคะ
ไปเลยดีกว่าครับไป
ผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ
ครับ
ค่ะ วันนี้ยังไงคะมาเที่ยวเลยคะ
ค่ะ
อ๋อ
วันนี้มาเที่ยวค่ะ แล้วก็
อืม
จะรบกวนผู้ใหญ่หน่อยอะค่ะ
ได้ค่ะ
ให้พาชมเที่ยววัด
งั้นขั้นแรกก็เชิญเที่ยวองค์ปฐมเลยนะคะ
ค่ะ
ไปดูใต้องค์ปฐมสวยงามมากค่ะ ค่ะ พอไหว้เสร็จแล้วเดี๋ยวจะพาขึ้นไปชั้นบนนะคะ ไปชมทิวทัศน์ข้างล่างสวยงามมากค่ะ ไหว้องค์พระปฐมกลับมาแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็เชิญชวนขึ้นถ้ำนะคะ คือถ้ำแก้วผางามตาปฏิ
จ้ะขอ เชื้อเชิญเจริญพรหลวงตา นะพระสมชายตปศรีขอเชิญชวน พุทธบริษัททั้งหลายญาติโยมทั้งหลายได้มาเที่ยวชมถ้ำแก้วผางามตาปสีซึ่งมีความงดงามนะเป็นธรรมชาติ มีชั้นมีเชิงมีช่อมีห้องเล็กห้องน้อยมีทางคดเลี้ยวลดเลี้ยวเคี้ยวเคาะสวยสดงดงามน่ามีพระพุทธรูปองค์ใหญ่อยู่ทั้งหมดด้วยกันหกองค์มีพระพุทธรูปย่อยๆอีกเยอะแยะมากมายมหาศาลนะหลวงตาก็ขอเชิญลูกหลานนะได้ขึ้นกันมากราบขอพรอย่างมีความสุขจ้ะหลวงตาขอเจริญพรจ้า